ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กลพบเมียสอพิญญาตอนที่สอง ต่ออาทิตย์จะลับดวงสิ้นแสงเป็นที่มืดเกือบสนิทแล้ว เจเด็ดก็ชวนแม่เชงสอบูออกจากเรือนตน ผ่านออกมาจากบ้านสอยันปาย จะได้มีคนใดสงสัยก็หาไม่ นึกเสียว่าคงจะมีนางอื่นมาเป็นเพื่อนนางข้าหลวงแล้วกลับด้วย ลูกสาวไปฟยูเห็นกระนั้นก็ออกปากชมว่า มิงจะ ท่านเคลือบร่างด้วยรูปหญิงสนิทนัก จะว่าแต่เพียงใบหน้าสมประการเดียวก็หาไม่ ลักษณะที่ทอดเท้าทอดแขนก็มิหนำ ไว้จริตเป็นอันงาม ธรรมดาช่วงเท้าที่ท่านก้าวมักยาวและเร็วตามวิสัยชาย บัดนี้สิทอดสั่นสะเทินชะนี้ นี่มิซ้อมท่าเดินไว้ช้านานแล้วหรือไร เจเด็ดก็แซงยอเอาให้นางชอบอารมณ์ว่า ข้าพเจ้าจะได้เคยซ้อมจริตกิริยาสตรีไว้นั้นหาไม่ดอก แต่ที่เผอิญได้จริตงามณบัดนี้ ก็เพราะได้ครูดี ข้าพเจ้าจะกลายแขนก้าวเท้า ก็สังเกตเอาจริตอันงามของแม่เชงสอบูไว้สิ้น ฉะนั้นท่านอย่าชมข้าพเจ้าเลย หรือว่าความอยากชมนั้นหนักนัก ก็จงชมเอากับตัวเองเถิด นางเชงสอบูต้องยอเป็นคำไพเราะก็เปรมใจ แล้วเจรจาถ่อมตนว่า ข้าพเจ้าเป็นเพียงลูกสาวชาวบ้านนอก แม้นจะมีบุญได้มาอยู่ในหมู่นางชาววังเล่า กลิ่นอายชาววังและจริตอันงามก็ยังไม่เกาะ ที่ท่านมาชมดังนี้ เหมือนแกล้งเยาะกัน เมงจะจึงว่าจริตท่านข้าพเจ้าเห็นด้วยตา แล้วกลิ่นอายเล่าก็ได้รับด้วยจมูกเมื่อครู่นี้เอง แต่เมื่อท่านมาท้วงดังนี้ พลอยให้ความเชื่อลังเลไป จงรีบเดินเข้าเถิด ให้ถึงในวังซะก่อน ข้าพเจ้าจะได้พิสูจน์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า กลิ่นท่านยังจะหอมหวน เหมือนดั่งจมูกตัวได้รับเมื่อตะกี้นี้แน่หรือไร นางจริงหนึ่งนางปลอมหนึ่ง ก็หยอกล้อกันมาจนถึงประตูพระราชวังชั้นใน ใกล้ล้อมวัง ดูว่าเป็นสตรีก็มิได้ใฝ่ใจ ครั้นใกล้จะถึงประตูชั้นใน นางโขลนพนักงานนั่งเรียงอยู่ข้างประตูสามสี่คน พอเห็นหน้าแม่เชงสอบู แจ้งว่าเป็นนางข้าหลวงคนใหม่ แต่กำลังโปรดของแต่ละแม่ชายาเจ้ามหาอุปราชฉะนั้น ก็เกรงมิได้ซักถามเอานางคนตามหลังที่แปลกหน้า เชงสอบูก็ค่อยดีใจ ต่อมาห่างนางโขลนแล้วจึงกระซิบว่า เมื่อกี้ข้าพเจ้าหายใจไม่ได้ทั่วท้องเลย เจ้าหนุ่มค่อยปลอบนางเชงสอบูแม่อย่าสะทกสะท้าน แม้นตกไปถึงเรือนหลวงต่อหน้าคนทั้งปวง ท่านจงแกล้งชวนให้ข้าพเจ้านอนด้วยซ้ำอีกสักครั้ง ลูกสาวไปฟยูก็รับคำ ครั้นย่างขึ้นตำหนักนางข้าหลวงนางหนึ่งก็บอกเนื้อความว่า เชงสอบูท่านหายไปนานแต่ละแม่พร่ำถึงท่านไม่ได้ขาด นางเชงสอบูนิ่งเสียไม่ตอบคำต่อพานางปลอมผ่านคนอีกหลายคนมาแล้วจึงแซงว่าเป็นความผิดของข้าพเจ้าที่กลับมาเอาต่อค่ำ จนต้องวอนให้ท่านมาเป็นเพื่อนเดินทาง แต่บัดนี้มืดชะนี้ หนทางสัญจรเปลี่ยว ท่านเดินไปจะไม่ชอบกล จงอยู่ค้างเสียด้วยข้าพเจ้าสักราตรีเถิด ต่อรุ่งเช้าจึงค่อยคืนเรือนขุนวัง แล้วนางเชงสอบูก็จูงมือเจเด็ดด้วยกิริยาเป็นที่สนิท ถึงห้องตัวแล้วก็ว่าท่านจงรอพักอยู่ที่นี่ก่อน ข้าพเจ้าจะไปเฝ้าตาละแม่ชั่วครู่หนึ่งแล้วจะกลับมาสนทนาด้วย แล้วนางก็ทิ้งเจ้าหนุ่มไว้แต่ผู้เดียว บรรดานางข้าหลวงที่ได้ฟังคำเชงสอบูสั่ง ก็ไม่มีใครคนใดสงสัย เพราะเจเด็ดไว้กิริยาสงบเสงี่ยม ทั้งแต่งตัวก็เรียบร้อยสะอาดตา เจ้าหนุ่มก็เยี่ยมเยี่ยมมองมองอยู่ที่ประตูห้อง หนทางที่จะเดินไปมาบนตำหนักนั้นก็สังเกตไว้สิ้น แลไปเรือนหลวงอีกหลังหนึ่งมีชานแล่น เห็นชวาลากระจะในตากว่าแห่งอื่น ก็หมายใจไว้ว่าที่นั้นคงเป็นเมียสอพิญญาอยู่แล้วมิใช่ใคร ฝ่ายนางเชงสอบูเข้าไปถึง แต่ละแม่ก็เรียกให้เข้ามานั่งใกล้โดยร้อนพระทัยแล้วว่า เชงสอบูไปแล้ว เหตุใดไม่ระลึกถึงการร้อนการเย็น เราคอยฟังข่าวท่านใจร้อนเป็นไฟ นางเชงสอบูก็ขอโทษเอาโดยคำลวงว่า มังชงายยุ่งอยู่ด้วยการของสอยันปาย ข้าพเจ้ารออยู่จนค่ำแล้ว ก็ยังไม่แจ้งเนื้อความซึ่งกันและกัน รออยู่จนป่านนี้ก็เห็นว่าจะรอต่อไปไม่ได้ จึงต้องกลับมาทั้งที่ยังไม่ได้เรื่องยิ่งกว่าไปวันก่อน แต่ละแม่ฟังดังนั้นก็ไม่ได้ว่ากล่าวสืบไป และวันนั้นนางเชงสอบูมิได้มีใจจะปรนนิบัติตาละแม่ จะหลบเลี่ยงก็ยากอยู่เพราะตาละแม่มักชอบชวนตัวเป็นเพื่อนสนทนาอยู่เนืองๆจำต้องเอ่ยความปิดครึ่งเปิดครึ่งว่า เมื่อจะกลับท่านมังฉงายขุนวังเมืองแปร เห็นเวลาวิกาลแล้วจึงให้หญิงในบ้านนี้มาส่งข้าพเจ้า แต่แล้วหญิงนั้นเห็นทางมามืดก็เลยกลับไม่ได้ พักอยู่ด้วยข้าพเจ้าตลอดราตรี ข้าพเจ้ามากับหญิงนั้นยังไม่ทันพลบสนิท ชรอยนางยังไม่ได้อาหารตกถึงท้อง ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นห่วงเขาอยู่ แต่ละแม่ก็ออกปากให้นางเชงสอบูไปจัดอาหารรับนางผู้เพื่อน แม่เชงสอบูกลับจากที่เฝ้าได้ก็เริงใจถึงห้องตัวลั่นดานสนิทแล้วก็ทอดกายลงที่ชายผู้พิสมัยแห่งตัว จะเด็ดเห็นเวลายังค่ำอยู่ก็ประโลมประเล้าลูกสาวไปฟยูให้ตายใจ เชงสอบูได้อาบน้ำรักอกใจแจ่มใส หูตาสว่างอยู่ จนล่วงยามสองแล้วยังไม่คิดหลับตานอน จะเด็ดได้ยินเสียงมโหระทึกย่ำยาม และเสียงคนภายนอกสงัดกระนั้น ใจคอก็ไหวหวั่นอยู่ด้วยความคิดที่หมายมั่นไว้แต่เดิม จะจากไปกระนั้นไม่ได้เพราะแม่เชงสอบูก่นแต่ฉอเลาะชวนให้พาที จะเด็ดจึงเอ่ยความแก่นางว่า มโหระทึกย่ำยามสองแล้ว เชงสอบูแม่ยังไม่คิดอ่านนอน วันพรุ่งจะเกิดอันเป็นง่วงเหงาซึมเศร้าเป็นที่พิรุธแก่คนทั้งปวง ว่าเมื่อคืนทำอะไรอยู่จึงอดนอน และถ้ามีนางใดปัญญาช่างสงสัย ก็จะคิดเอาว่าหรือนางผู้เพื่อนที่มาส่งนั้นเป็นชาย จึงคลึงเคล้าวนยีกันอยู่จนรุ่ง ดังนี้จะพลอยให้การของเราวันหน้าเสีย คิดถึงท่านครั้งไรจะเล็ดลอดเข้ามาโดยวิธีนี้อีก ก็รังจะเป็นที่สงสัย นางเชงสอบูมิได้เห็นดีด้วยคำที่เจ้าหนุ่มกล่าว กลับว่าการนอนนั้นจะนอนเมื่อใดก็ย่อมนอนได้ แต่นอนเวลานอนจัดว่ามีค่าน้อยสำหรับข้าพเจ้าแล้ว อันหนึ่งเมงจะท่านเอื้อไมตรีอุตส่าห์ตามติดมาถึงห้องน้อยของข้าพเจ้านี้อีกเล่า โอกาสอันจะได้อยู่กับท่าน ข้าพเจ้าตีราคาว่ามีค่าสูงนัก ก็แล้วจะเอามาถลุงเสียด้วยการหลับโดยเหตุใด ข้าพเจ้าจะอดนอนสักสิบคืนและกลางวันกรำงานหนักตลอดวันอีกสิบวันดังนี้ก็ยังไม่ขามใจถ้าได้เมงจะท่านมาอยู่ชิดด้วยชะนี้เจ้าหนุ่มฟังนางก็ชื่นอารมณ์ในน้ำรักของแม่เชงสอบู แต่การของตนที่หมายไว้ใหญ่หลวงกว่าจึงจำหักใจเสีย แล้วว่าแก่ดรุณีผู้นั้นว่า ข้าพเจ้าปรารถนาจะถนอมท่านไว้ให้เปี่ยมด้วยความมงคลคาดว่าเราสอง จักได้เคยสวมสอดกอดเกี่ยวกันอยู่บนที่นอนน้อยมาเต็มวันแล้วบัดนี้ยังจะแนบเนื้อกันมา ล่วงมาครึ่งคืนก็ได้ แต่ทว่าข้าพเจ้าก็ชมแต่รสกายของท่านเพียงภายนอก ตั้งใจอยู่ว่า จะถนอมพรหมจารีแม่เชงสอบูไว้ จนให้ถึงวันสมควรเลี้ยงดูเป็นผัวเมียกันแล้ว จึงจะล่วงถึงพรหมจารีเชงสอบูเสียให้สิ้น แต่ถ้าวันที่หมายยังมาไม่ถึง ก็จะสู้กัดฟันกลั้นรักไว้แต่ในใจ ก็แหละเชงสอบูเอ๋ย บัดนี้ล่วงเข้ามายามสองแล้ว น้ำค้างลงพร่างพรูและข้าพเจ้าหนาวทรวงหนัก หากจะเงี่ยโสตสดับเสียงคนก็สิ้นแล้วกรุ่นแต่เสียงเรไร อันในยามเช่นนี้ความดีประจำใจมนุษย์ก็พลอยหลับลงด้วย แต่ความชั่วสิ รู้สึกตัวตื่นขึ้นทำการ ใจข้าพเจ้า ที่หวังจะไม่ล่วงเกินแม่เชงสอบูให้ถึงขีดเมียผัว บัดนี้ละอองน้ำค้างและเสียงเรไร ก็ร้องกล่อมใจเยือกเย็น ให้เป็นไปคนละทางกับที่คิดไว้แต่ต้นเสียแล้ว ข้าพเจ้าก็เกรงแต่ใจตัวจะไม่ชนะตัว ความชั่วสิตื่นขึ้นดังที่กล่าวแล้ว แม้นเราทั้งคู่ยังไม่หลับนอนสะกดใจสงบเสียแก้มแม่เชงสอบูหอมระรื่น เนื้อแม่นี้ก็ละมุนมือ ยังในตาเล่าก็วาวามอยู่ด้วยแววรักเมงจะปุถุชนเห็นจะครองใจไปไม่ตลอด ถึงไม่อยากชั่วก็จำเป็นต้องชั่วเชงสอบูท่านจะตกเป็นภรรยาข้าพเจ้าซะก่อนวันคืนอันสมควรก็แลเราทั้งคู่นี้ตกยาก จะพบกันแต่ละมื้อก็ลำบากเป็นที่ยิ่งแล้ว ที่รอดเข้ามาหาสู่กันได้ดังนี้ ก็เพราะเทพยดาการุณาว่าใจเราเป็นมงคลต่อกัน แม้นข้าพเจ้าปฏิบัติต่อท่านโดยละความเป็นมงคลเสีย ทนกิเลสประจำกายมนุษย์มิได้ อ้อนวอนขอเอาพรหมจารีแห่งเชงสอบูท่านเสียเยี่ยงนี้ หน้าที่ฟ้าดินจะสิ้นความกรุณาเรา การข้างหน้าที่คิดไว้ก็จะเป็นหมัน ฉะนั้นเชงสอบูท่าน จงช่วยระงับใจข้าพเจ้าให้มั่นอยู่ในการมงคลเถิด เชิญท่านหลับนอนเสีย อย่าเฝ้าแต่สนทนาพาทีอยู่ดังนี้ เมงจะมีใจรักแม่เชงสอบูเป็นทุนอยู่มากมายแล้ว ยังจะมาได้ยินลิ้นท่าน กล่าวคำสวามิภักดิ์ตัวซ้ำเข้าอีกประการหนึ่ง เพลิงได้น้ำมันสาด ที่อย่าให้กำเริบแสงวาบวูบขึ้นนั้นมิได้แล้ว แม้นว่าเราจะล่วงกรรมอันชั่ว ลอบรักได้เสียกันโดยใจคะนองเมื่อใด เมื่อนั้นได้กลายเป็นคนผิดคิดมิชอบ ผีเจ้านายประจำวังมีอยู่ ก็จะบันดาลให้เราเป็นไปในอันตราย ว่าแล้วจะเด็ดก็อุ้มนางวางลงณที่นอนกอดไว้ แล้วว่าเชงสอบูแม่แอบอยู่กับอกข้าพเจ้าแล้ว จงฟังหัวใจที่เต้นเพราะแรงร้อนด้วยความพิศวาสเถิด แม้นท่านไม่หลับลงอีกครู่หนึ่งนี้ เป็นไรก็ต้องยอมให้เป็นไป ที่จะละเชงสอบูไว้ รั้งรอมิให้ชื่อว่าเป็นภรรยาจนครบนั้น เห็นจะรอมิได้แล้ว แม่เชงสอบูเป็นคนซื่อและอ่อนอยู่ด้วยเชิงโรกี ฟังว่าตัวไม่หลับในขณะนั้น จะต้องตกเป็นเมียเจ้าเมงจะ แล้วก็ตื่นกลัวตามวิสัยพรหมจารี ไม่คิดตอบถ้อยสนทนากับเมงจะให้ยาวความ หลับตาพยายามข่มใจให้หลับ เจ้าหนุ่มก็หยิบพัดมาโบกวีให้นางนอน พอเห็นนางนิ่งคิดว่าหลับแล้วจะถอนตัวจาก แม่เชงสอบูกลับรื้อพลิกขึ้นมาใหม่ เวียนพัดเวียนขยื่นอยู่สามสี่พัก นางข้าหลวงคนสนิทจึงได้หลับลง เจเด็ดขยับหมอนขวางมาวางเคียงนางแทนตัว ซ้อนผ้าห่มให้นางนอนสำราญจะได้หลับรวดเดียวตลอดรุ่ง เจ้าหนุ่มก็ย่องขยับออกจากห้องแม่เชงสอบู สังเกตคนทั้งปวงกำลังหลับทั่วหน้าแล้ว เจเด็ดก็ย่องมาตามทางที่หมายตาสังเกตไว้แต่แรก เห็นห้องใดตกแต่งงามตา ฉุกใจว่าใช่ห้องที่หมาย แหวกทวารดูแลผิดไปหลายห้อง ต่อเดินมาท้ายตำหนักด้านทิศตะวันตก เห็นห้องใหญ่กลิ่นควันกระแจะกรุ่นมาแต่ภายใน และฉากบังบานทวารงามวิจิตรนัก เจเด็ดก็หมายใจว่าคงเป็นห้องเมียเจ้าสอพิญญานี่แล้ว หาผิดไม่ พอก้าวล้ำฉากทวารนอก ก็พบห้องแต่งล้วนด้วยเครื่องแก้วลายทองงามตระการตา อาจจะกลับแก้วเจียระไน ทิ้งชายเฟื่องฟ้า ประยาห้อยลงมาจากเพดาน ผนังห้องเขียนลายกระหนกเทพพนม งามวิจิตรยิ่งกว่าห้องทั้งปวงที่ตัวล่วงเข้าไปเมื่อก่อนหน้า และต่อจากห้องโถงนั้นเล่า งาพญาคชสารวางคู่ปลายงอน เข้าประจบกันเป็นประหนึ่งซุ้มประตู และมีฉากขวางกั้นไว้อีกชั้นหนึ่ง เจ้าหนุ่มไม่ได้ยับยั้ง สาวเท้าล่วงเข้าฉากกั้นนั้น เข้าไปก็ตกถึงอีกห้องหนึ่ง มีม่านสองไขขึงอยู่กลางห้อง พื้นกำมะหยี่ที่อย่างดีสีเขียวสดเป็นมันระยับ ปักซึ่งลายพญานาคราชสองตัว เชิดเศียรมาชุมนุมกันที่ตรงกลาง แต่พอเจ้าจอมทัพตองอูเห็นลายนาคินปรากฏที่ม่าน ก็แน่ใจว่า แต่ละแม่กุสุมาแน่แล้ว จึงใช้ม่านลายตัวเดียวกับที่ห้องบรรทมเมืองแปร ต่อข่มใจเป็นปกติแล้วแหวกวิสูตรออกเล่า ก็ปะนางผู้เป็นมูลเหตุให้ตัวตามมาถึงหงสาวดี นิ่งสนิทนิทราอยู่บนพระที่นั้น